สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจเพื่อนตุ้ยนะครับ พบกับคลิปประจำวันเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะ แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับ รบกวนเลยนะครับสำหรับกลุ่มไลน์ของผมก็ แอท โก แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาพูดคุย มารับข่าวสารจากผมโดยตรงนะครับ โดยในกลุ่มนี้ก็ยังมีพี่กบกิติกรนะครับ แล้วก็คุณเกมเองด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นคอมมิตทางที่เรียกว่าเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มเนี่ยกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกเลยนะครับ เรียกว่ากำลังแลกเปลี่ยนกันสนุกสนานแล้วฮะ ซึ่งตอนนี้ มันก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในในในช่วงของฤดูกาลที่เปิดขึ้นแล้ว รับรองสนุกครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้หลายๆคนให้เพื่อนๆให้สมาชิกเนี่ยได้ร่วมสนุกกันนะครับ ล่าสุดก็เป็นการทายสกอร์คู่ระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับ และหลังจากนี้จะมีมาให้มาฝากอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ รีบรีบเข้ามาเลยนะครับ รับรองสนุกแน่นอนครับ วันนี้ ผมจูหัวเอาไว้เนี่ยหลายๆคนอาจจะแปลกใจนะครับว่ามันมีด้วยเหรอไอ้ความประทับใจที่ได้มาจากเกมที่เซนต์แมรี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันน่าผิดหวังในหลายๆส่วนในหลายภาคส่วนเลยนะครับเนื่องจากว่ามันเหมือนเป็นการเอาหนังเรื่องเดิมๆมาฉายนะครับเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับกับไอ้ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะฮะกับการได้เห็นเฟร็ดเนี่ยมีความผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาผ่านบอลห้าหลาสิบหลายังไม่ตรงเนี่ยนะครับ และ เมื่อทีมตีเสมอได้แล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมโอเลกุนาโซชาเขาไม่ได้พูดกับลูกทีมหรือยังไงไม่กระตุ้นลูกทีมหรือไงให้เล่นเกมมันเร็วๆกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับชัยชนะนะหรือว่าเขากลัวแพ้ก็ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทีแล้วก็ไม่อยากให้เห็นอีกไม่อยากจะเห็นอีกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจนะฮะก็คือ ช็อตในช่วงท้ายๆเกมจากปอล ป็อกบานั่นเองนะครับคือหลายๆคนน่าจะเห็นนะช็อตที่ไอเชอดัมมาเขาไปสอยบรูโน่แฟร์นันด์สักคว่ำเลย นะครับสอยบรูโน่แฟร์นันด์สักคว่ำแล้วก็แบบกรรมการไม่ได้เป่าให้ฟาวล์นะครับแล้วป็อกบาเขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นอ่ะพวกสอยคืนปังเรียบร้อยลงไปนอนกลิ้งเลยผมโคตรสะใจเลยพูดตรงๆนะครับเมื่อวานนี้ซาแธมป์ตันเล่นเกมหนักนะครับแต่ในหลายๆช็อตผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าให้เป็นการฟาวล์นะครับเข้าใจว่ามันเป็นสไตล์ของซาแธมป์ตันครับแต่ว่า บางทีก็เล่นเล่นหนักทุเรศไปอะนะครับเล่นตัดฟาวล์พร่ำเพรื่อนะครับแล้วแมนยูไนเต็ดเนี่ยสไตล์ character ของโซชาก็ไม่ค่อยมีลูกหนักลูกบู๊ลูกแบบลูกเกเรแบบนี้อยู่แล้วนะครับกลายเป็นบอลติ่มไปแล้วนะฮะผมเสียดายเมื่อวานเนี้ยสกอตแมคโทมิเนลงมาช้าไปหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าได้อยู่ในสนามแต่ต้นเกมนะ ผมว่าได้มีเลือดสาดแน่นอนนะครับเพราะแม็กโทมิเนเขาไม่ไม่ยอมใครอยู่แล้วนะครับเฟสนี่ไม่กล้าชนครับไปไปชนกับเด็กยังโดนเด็กชนหัวทิ่มอ่ะยังโดนเด็กเบียดหัวทิ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช็อตที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็สะใจที่สุดจากเกมเมื่อวานนี้ก็คือช็อตที่ป็อกบาเนี่ยไปเอาคืนให้กับบูโน่เนี่ยนะครับมันแสดงให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะฮะคือป็อกบาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็แอสซิสต์เป็นแอสซิสต์ที่ห้านะครับในฤดูกาลนี้จากการลงสนามสองเกมไม่เคยมีนักเตะคนไหนในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทำแบบนี้ได้นะครับกับการลงสนามสองเกมแรกก็ทำไปแล้วห้าแอสซิสต์แบบนี้นะครับ คือ ตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมามันยังมีข่าวว่าป็อกบาอยากย้ายทีมนู่นนี่นั่น แต่เขาเวลาลงสนามมันยังทำให้เห็นถึงความทุ่มเทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังมีความรู้สึกนึกคิดถึงความที่ว่าเฮ้ยเห็นเพื่อนโดนหวดกูเอาคืนนะครับ นี่แหละครับคือป็อกบาผมว่าเขายังมีความมืออาชีพเป็นมืออาชีพที่สูงอยู่นะครับ นี่คือช็อตที่ผมรู้สึกว่าประทับใจที่สุดนะครับ และมันก็ยังทำให้เห็นว่าป็อกบาเนี่ยเขายังคง commit กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับ ไอ้เรื่องของอนาคตมันจะเป็นยังไงไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าป็อกบาก็ยังคงมีความเป็นมืออาชีพเต็มร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็อยากให้ แฟนๆหลายๆแฟนๆทุกคนเนี่ยนะครับ ก็มองป็อกบาในมุมที่เขาแสดงให้เห็นนะครับ อย่าไปมองถึงที่ว่าเขาไม่ได้พูดไอ้เรื่องของอนาคตอนาคตอันนั้นมันเป็นเรื่องของวันข้างหน้านะครับ ถึงตอนนี้ป็อกบายังคง commit กับแมนยูไนเต็ดอยู่ครับ แล้วก็ยังคงเต็มที่ทุกครั้งที่ลงสนาม แสดงให้เห็นแล้วในเกมกับเซาธ์แฮมป์ตันเมื่อวานนี้ครับ